สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ยุ่งแล้ว คนรักตรังไม่เอาเผด็จการ สวมเสื้อเหลืองชู3นิ้ว จี้ชวนขอโทษ โกหก ไม่ร่วมรัฐบาลประยุทธ์ โดยเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2563 เมื่อเวลา 17:30 น.ที่ลานวัฒนธรรมข้างตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง ตัวแทนกลุ่มตรัง Dictatorship และกลุ่มคนรักตรังไม่เอาเผด็จการ ร่วมใส่เสื้อเหลือง ชู3นิ้ว ไล่รัฐบาลเผด็จการ ท่ามกลางบรรยากาศของผู้ร่วมชุมนุมที่ทยอยกันมาประมาณ 100 คน โดยครั้งนี้ได้เปลี่ยนสถานที่ชุมนุมจากสวนทับเที่ยง บริเวณลานพยูน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เมืองตรัง ทั้งในและนอกเครื่องแบบประมาณ 30 นาย คอยอำนวยความสะดวกตลอดการชุมนุม ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกสานิต พลเพชร ผู้กำกับการสภ.เมืองตรัง ทั้งนี้ตัวแทนผู้ชุมนุมมีการปราศัยแสดงความเห็นทางการเมือง ในประเด็นปัญหาเศรษฐกิจ ราคายางพารา ทั้งยังมีการเรียกร้องขอให้พรรคประชาธิปัตย์ออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล และขอให้นายชวนหลีกภัย ประธานสภาออกมาขอโทษประชาชน จากกรณีที่ตระบัดสัตย์หรือผิดคำสัญญาต่อประชาชนเรื่องที่จะไม่ร่วมพรรครัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พร้อมทั้งขอยื่นข้อเรียกร้องเพื่อหาทางออกให้กับประเทศดังนี้ 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และเปิดทางให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยให้มีการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญและประกาศยุบสภา 2. ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริง 3. ปฏิรูปสถาบันให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง 4. ขอให้พรรคประชาธิปัตย์ถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเนื่องจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ได้ประกาศหาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และเรียกร้องให้นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวขอโทษที่ตระบัดสัตย์ต่อประชาชน 5. ยุติการดำเนินคดีจับกุมคุมขังและหยุดคุกคามเสรีภาพประชาชนผู้เห็นต่างโดยทันที ทางนี้ก่อนจะมีการวางหมุดคณะราษฎร 63 ได้มีการดูฤกษ์ยาม พร้อมเปล่งเสียงสวดมนต์และตั้งจิตอธิษฐานร่วมกัน เพื่อวางหมุดคณะราษฎร ที่บริเวณหน้าเวทีการชุมนุม และแยกย้ายกันเดินกลับด้วยความเรียบร้อย ซึ่งใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงในการจัดกิจกรรมชุมนุมในครั้งนี้ โดยไม่มีการขัดขวางจากกลุ่มใดๆ แม้จะมีเจ้าหน้าที่มารักษาความปลอดภัยจำนวนมากก็ตาม หลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ท่านหัวชวนเห็นหรือยังปากบอกว่าไม่เอาเผด็จการแต่ไปร่วมรัฐบาลทหารพอกันที พรรคประชาธิปัตย์ เอาแบบตรังใส่เสื้อเหลืองแต่ถือป้ายไม่เอาประยุทธ์ เพราะคนเสื้อเหลืองรักสถาบันแต่ไม่เอาประยุทธ์มีเยอะแยะ แต่ที่ออกกันมาก็คือกปปส.ปกป้องประยุทธ์ทั้งนั้น เป็นยุทธวิธีที่น่าประทับใจ หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง อย่าให้รัฐบาลประยุทธ์ผูกขาดเสื้อเหลืองแล้วใส่เสื้อเหลืองมาปกป้องหรือเชียร์ฝ่ายเดียว คนรักประชาธิปไตยก็ใส่เสื้อเหลืองไล่ประยุทธ์ได้ด้วย เพราะประยุทธ์และคณะกำลังใช้สีเสื้อบิดเบือนเจตจำนงของอุดมการณ์รักและสามัคคีของคนในชาติ มาทำเพื่อปกป้องตัวเอง ดีเลยครับ ชัดเจนครับผม สู้ๆครับคนตัง สุดยอดครับ เสื้อเหลืองผูกโบ หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง เก่งมากค่ะ ใส่เสื้อเหลืองออกมาไล่ประยุทธ์กันค่ะ เยี่ยมเลยครับ ขอชื่นชมจริงๆ งานนี้โดนเข้าแล้ว เพื่อไทย จัดหนัก 5 ข้อ ไล่ส่งประยุทธ์ลาออก เชื่อปัญหาทุกอย่างจบแน่ โดยเมื่อเวลา 13:48 น.ของวันที่ 26 ตุลาคม นายยุทธพงศ์ จรัสเสถียร สส.มหาสารคามพรรคเพื่อไทย ได้อภิปรายว่า ขอแนะนำให้พลเอกประยุทธ์ลาออก ซึ่งตนเคยแนะนำมาแล้ว 2 ครั้งแล้ว ครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2563 จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และวันที่ 9 กันยายน ปี 2563 จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตามมาตรา 152 ปัญหาทั้งหมดจะไม่เกิดหากพลเอกประยุทธ์เชื่อตนแล้วลาออกไปตั้งแต่ตอนนั้น ทางนี้ตนมีเหตุผล 5 ข้อที่พลเอกประยุทธ์ต้องลาออก เพื่อให้บ้านเมืองสงบ คือ 1. ญัตติที่รัฐบาลเสนอมา ฉ้อฉลไม่จริงใจ ไม่คิดใช้เวทีสภาแก้ปัญหา ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญประยุทธ์ก็ไม่จริงใจ กลับดึงเวลา ใช้เทคนิคตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาทั้งที่รู้ว่ารัฐธรรมนูญมีปัญหาไม่เป็นประชาธิปไตย มีการบังคับใช้พรกฉุกเฉินไม่ถูกต้อง วันนี้ปัญหาทั้งหมดไม่ได้เกิดจากสภา แต่เกิดจากพลเอกประยุทธ์สร้างเองทั้งหมด 2. ประชาชนหมดศรัทธาพลเอกประยุทธ์แล้ว ถึงออกมาชุมนุมขับไล่ตามมาตรา 44 แต่พลเอกประยุทธ์กลับใช้ความรุนแรงไปปราบปรามโดยเฉพาะที่แยกปทุมวันในวันที่ 16 ตุลาคม 3. การบริหารเศรษฐกิจที่ล้มเหลวทั้งช่วงก่อนและช่วงเกิดโควิด -19 วันนี้พี่น้องชาวอีสานขายข้าวได้กิโลกรัมละ 9 บาท ช่วงที่พรรคไทยรักไทยบริหารประเทศเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังไม่ลาออก การขายข้าวในฤดูเก็บเกี่ยวหน้าคงเหลือกิโลกรัมละ 9 บาท 4. ที่ขอเปิดสภาในครั้งนี้เพราะต้องการอาศัยสภาเป็นที่หลบภัย เพราะประชาชนออกมาขับไล่พลเอกประยุทธ์ทั้งประเทศ ก่อนหน้ามีกระทู้สดต่างๆ พลเอกประยุทธ์เคยมาตอบหรือไม่ ไม่เคยให้ความสำคัญของสภา นายยุทธพงศ์เพื่อไทยอภิปรายต่อว่า 5 ประเด็นการถวายความปลอดภัยขบวนเสด็จเป็นความบกพร่องของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแต่คนที่ต้องรับผิดชอบกรณีนี้โดยตรงก็คือพลเอกประยุทธ์ตามพรบรักษาความปลอดภัย อย่างไรก็ตาม หากพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เปิดเผยรอบคอบ ระมัดระวังตามรัฐธรรมนูญมาตรา 164 ปัญหาต่างๆที่คนมาขับไล่ก็จะไม่เกิด แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออก ปัญหาต่างๆจะจบสิ้นไป ขอให้ฟังตน ลาออกไปเถอะ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น มันยังหน้าด้านอยู่ เขาไม่ชอบกันทั่วประเทศแล้ว ต่อไปก็เป็นคนรุ่นใหม่แล้ว แก่แล้วออกไปเลย ประยุทธ์จะเคยคิดบ้างไหมว่า ปัญหาที่เขาไล่ให้ออกตอนนี้จะเกิดขึ้นกับตน อาการหรือผลที่ปรากฏออกมาวันนี้ ทั้งจากประชาชนคณะราษฎรและสสฝ่ายค้านในสภานั้นก็มาจากการกระทำของประยุทธ์เองทั้งสิ้น 6 ปีที่ผ่านมาไหนล่ะ จะคืนความสุขให้ประชาชน ไหนล่ะ เราจะทำตามสัญญา ไหนล่ะ เราจะปรองดอง 6 ปีที่ผ่านมาแต่งเพลงร้องหลอกประชาชนได้ 9 เพลง ประชาชนที่ยอมทนรอก็หมดความหวังจึงเป็นที่มาของคำว่า เราจะไม่ทนอีกต่อไป ยอมรับเถอะว่าปัญญาคุณน้อยมากลาออกไปให้ประเทศจะได้เจริญเหมือนประเทศอื่นๆเขา พูดไปก็เหมือนเป่าปี่ใส่หูควาย พูดกับควายยังรู้เรื่องกว่า เขาไม่เคยลำบากเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับ คนจนคนไม่มีจะกินเขาจะอยู่กันอย่างไร ชาวนาเกษตรกรจะอยู่อย่างไร เข้าถึงประชาชนไหมคิดกันบ้าง ตู่ยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวยังนั่งทำหน้าควายๆอยู่เลย ปัญหาคือตูบหน้าด้านไม่ออกนี่สิ เดี๋ยวตูบจะบอกว่าผมผิดอะไรอีก ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ